สุดปัง ปุ้มปุ้ยลั่นคำตอบลูกสะใภ้ยุคใหม่เรื่องงานบ้าน เป็นคุณแม่ยุคใหม่ที่สวยแซ่บสมคำร่ำลืออย่างปุ้มปุ้ยพรรณทิพาที่เพิ่งให้กำเนิดลูกชาย โดยตั้งชื่อว่าไซอัลบลูสกายดูวานไซอันบลูสกายดูวอลซึ่งก่อนคลอดลูกชายเธอก็ได้เผยว่า เธอจะเป็นแม่ที่แซ่บและแน่นอนค่ะไม่ว่าเธอจะหยิบจับใส่ชุดอะไรก็เป็นแซ่บไปหมด นอกจากนี้เธอยังขวัญใจของสาวๆหลายคนในด้านทัศนคติ อย่างล่าสุดเธอแชร์บทความที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ไปถึงเรื่องงานบ้าน โดยเธอบอกว่า คุณแม่เคยถามเรื่องงานบ้านหนูทำได้หมดนะ แต่วันนี้หนูพูดเลยว่าไม่ทำหนูจ้างแม่บ้านค่ะ เพราะทำงานบ้านมาตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงวันที่เราทำงานนอกบ้านได้แล้วก็ขอจ้างแม่บ้านละกัน งานนี้สาวๆหลายคนต่างกดไลค์ข้อความนี้รัวๆเลยจ้า